ยความฝันครับ
อ่า
เอาความฝันนั่นน่ะ
ครับ
อืม
ความฝันคำว่าความฝันมันมีเลขวิ่งนะพี่น้องมีแต่เลขคู่เดียวแต่เพิ่นเถียงกันในกำน้ำ
ครับผม
ออกบ่ออกบ่รู้แต่ว่าความฝันนี่เป็นจริง
ครับ
พ่อใหญ่เซ่พ่อใหญ่จันไม่ใหญ่ไม่มีเพิ่นก็มาถามความสุขๆล่ะ
ครับ
เราซุมื้อก็เมื่อคืนก็คุยกับกับเพิ่นอยู่
โอ้ คือพ่อไปนอนอยู่พุ่นนอนอยู่สวนพุ่น
ครับผมเดี๋ยวนี้ก็อยู่สวนครับ
บาดนี้ตาเซตาจันนี่เพิ่นไปหาไปเยี่ยมไปยาม
อืม
ครับ
โอ้
เกิดเป็นลูกเผือกลูกเทียนตอนสมัยพุ่นนี้สมัยเขาอ่านทุบอ่าศาลเล่าแล้วมันแข่งฝนมาบ้านคุณพ่ออยู่จังหวัดระยองนี่สมัยนั้นเพิ่นให้
อืม โอ้
โอ
ครับผม
เลขยังล่ะเลข้อ่าเจ็ดเจ็ดแปดสองสมัยสามตัวแตกอ่ะ
โอ
โอ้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 คุณ
้ครับอืม
ได้ร่วม
เคยกันอยู่
เออได้ร่วมไปสร้างให้เพิ่นหกหมื่นบาทนะ
โอ
ครับผมครับผม
้ครับ
ทีแรกเขาสร้างอยู่ที่แล้วบาททั้ง
อืม
ทั้งกลุ่มใหญ่เขาเจ้า ยูทูบ เขาเจ้า
อืม
เช็ดปุ่นกันร่วมน้ำเขาเจ้าไปเลยตัว
โอ้
ครับอืม
เอาเอาบาดนี้โอ้โอ้โอ้
ที่ยากสร้างยัง
ครับ
ที่ไปที่มาพี่น้อง
ครับ
แต่พ่อปู่เพิ่นไปเข้าฝันแล้วแม่เนาะ
อืม เออ
อืม
อืม
เฮ็ดหัวเฮ็ดโฮงให้เพิ่นอยู่ตัวนี้
ครับ
หกหมื่นบาทแล้วพี่น้อง
อืมอืมอืม
อืม
เพิ่นมาว่าจังไหนเนี่ยล่ะพ่อ
หกหมื่นก็เลขสามตัวเด้พี่น้องถึงถูกสมัยนั้นเนาะ
อืมครับผม
โอ้ถูกสามตัว
สามตัวมันก็สิน้อยล้านเนาะพี่น้อง
ถ้าเพิ่นดังๆอยู่หุ่นติพ่อ
เออยิงกลางมากอัดเลยล่ะยากใช่
อืม
อืม
ไหม
ครับอืม
<laughs> เออ
บ่ถึงบ่รู้หรอกเพราะแต่ว่าได้ซื้อก่อน
เออ
เออ
เอออันนี้
แต่เราก็สามตัวตรงกันเนาะสมัยนั้น
ครับผมวันนี้เพิ่นเถียงกันว่ายังไงพ่อ
บาดนี้
นะเอาเข้าเรื่องแล้วพี่น้อง
พ่อใหญ่พ่อใหญ่เซ่เล่าสิเว้าขึ้นเล่าบาดพ่อใหญ่จันว่าบ่ต้องเจ้าเว้าเจ้าบอกเล่าแล้วงวดบางหันน่ะหกสามมันออกหกสอง
อ่า
เออ
เรายุติก่อนผมว่า
โอ
เออ้
เออ
อืม
บาดนี้กุมารน้อยของข่อยนั่นปีนลงจากรถตู้มาแม่นบ่มันมันคือเลขผมบ่มันว่า
เออ
เออมันบอกกันนั่นน่ะ
อืม
ในความฝันเด้อพี่น้อง
ครับ
อ่า
อ่านี่เป็นคุณเชื่อ
อ่า
ฝ่ายบุคคลเด้อพี่น้อง
อืม
อืม
ก็บอกไปว่ามากอะสูเป็นเด็กน้อยให้กูบอกก่อนเนาะ
เออ
อ่า
กูเป็นผู้ใหญ่กูกูต้องเบ้า
ครับ
พ่อใหญ่จันน่ะ บัดเบ้าคืนนั่นเบ้าพร้อมมันกับกับมีไงมี
อืม
นั่นคือ เจ็ดแปดนะพี่น้อง
โอ้
บาทนี่ กุมันกุมันน้อยของข่อยนั่น บ่พอใจแล้วพี่น้อง
เออ
อ่า
บ่พอใจ เพิ่นเถียงครับ พ่อใหญ่จันนั่นแหละ กุมารน้อยของของผมบอกให้ แปดเจ็ดเด้อพี่น้อง
เออ
อืม
อีกครั้งเดียวนะแต่ว่าเพิ่นเถียงกัน
เออผู้หนึ่งบอกตั้งตัวหนึ่งผู้บอกตัวหนึ่งแต่ว่าห่างตัวเดียวกันนั่นละ
ตัวเดียวกันนั่นแหละ
อืม มันเป็นเลขกลับกัน
เลขกลับกัน
อืม
บ่แม่นสิโอ้ยคือมักจังว่าโอ้ได้บ่แม่นเด้อพี่น้อง
อ่า
อันนี้
อืม
มันความจริง
ครับ
อืม
อืม
ทำได้สำนึง กุมารน้อยของข่อยสิกล้าเขารัศมีพญเซ่อัน พญจันทร์บ่เนาะ
อืม
อ
เออื
ม
อืม
เพิ่น เป็นเทพไงกว่าเนาะ
ครับ
อืม
อืม
โอ้
ธรรมดาเราว่าเด็กน้อยมันขี้ดื้อเนาะ
ผู้หนึ่งให้ ผู้หนึ่งให้เจ็ดแปดผู้หนึ่งให้แปดเจ็ด
ครับ อืม อืมครับอืม
อ่าผู้ใดสิเข้าตรงๆจังสิบ่พ่อ
เออ
อืม
อืม
อันนี้เว้านั่น
โอ้
บ่ได้บอกบนบอกล่างเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
ครับ
ในความฝันเด้อพี่น้อง
อืม
แต่ที่แน่ๆนะมันมันตรงกับเลข อ่าวัด
น่ะ
กุดแห่พี่น้อง
อ่า
โอ้ครับผม
ที่เพิ่น ที่เพิ่นให้อ่า
อืม
ประมูลล่างมา
แม่นซองหาหมื่นเลยพี่น้อง
ครับ
น่า มันตรงกันแปดเจ็ด อืม
นี่โทรบอกกับเพิ่น มันยากหรอกคุณพ่อคุณพ่อดา บ่ต้องไปรอมันเรียกออกเราโอนโอนตังมาโลดเลยสิได้สมดินแล้วว่าเนาะ
โอ
ครับผมโอ้้
แล้วก็มั่นใจปานนั้นตัวเขาเจ้าเนาะ
ครับผม
อืม
ก็ต้องเขาเจ้าก็ต้องมีแรงเอามานะเลขของเขาเจ้า
อ๋อขั้นถือตัวนี้คุณพ่อก็มาตัวสิไปต้อนรับ
อืม
อ่าไม่ยากเด้ใกล้ๆนึงเนาะอยู่
ครับเออมาใกล้ๆมันบ่ยากแล้วอืม
อ่าคุณเคยกันดีคันว่าอยู่อยู่หม่องนี้
เออ สิพาไป
<laughs>
บ่ยากหรอกบ่ยากหรอกเดี๋ยวก็สิโอนตังให้ไป
เออ
ไปบอก
อืม
สิบอกเพิ่นละแหม่
ครับอืม
ง่าย
เออมัน
จะได้พ่อกันตัว
ทีมงานของงานคุณคุณพ่อดาบเด้อเด้อสิ เออสิ ส่งเงินไปให้
โอ้จะได้เป็นตัวแทนคุณพ่อระบาดนี่ครับผมเออ
อืม เออ
เออ
โอ
ก็สิได้ทายถ้ำตัวบัดนี่
้
ครับอืม
อ่า
มันสิยากซ่าหยังน่ะโอน มาคุยกันก็ไปตัว
อืมครับ
เพิ่นก็สิมั่นใจของเพิ่นน่ะแต่ว่านี่ความฝันนี่ ก็สิมั่นใจอยู่นั่นล่ะ
อืม
อืม
เออที่แน่ๆพ่อพ่อมักส่วนตัวสุดๆตัวใดที่ทุ่มหลายก็มู่นี่มีบ่
โอ้ยมัก
สำหรับคนงบหน่อยไหมพ่อ
สำหรับคนงบหน่อยคุณพ่อมัก ในใจคุณพ่อมัก สองหางแล้ว
อ่านี่แหละ
มักกะเจ็ดเก้ากับเจ็ดเจ็ด
อื
อ
มื
มส่วนตัว
ส่วนตัว
อ่าเพราะว่าผู้ใดเพื่อ เพิ่นว่ามันหลายตัวยัน บ่ไหว
มันก็บ่หลายตัวเลยพี่น้องบ่หลายตัวมีแต่เลขคักๆแต่ถามว่าซื้อได้บ่แค่นั้น
อืม
อืม
เลขมันมีเจ็ดสี่ เจ็ดสี่สี่เจ็ดเจ็ดห้าเจ็ด
อ่ะ ครับ
เจ็ดเจ็ดเจ็ดหกเจ็ดหกก็เป็นตัวกัน
อืม
เออเจ็ดหกก็เป็นตัวกัน
อืม
ครับ ที่นี่เนี่ยนะเลขเลขเลขฮิตเลขฮิตอย่างนี้เลขฮิตอย่างนี้มันเป็น มันเป็นเจ็ดเก้า
อืม
มันเป็นเจ็ดเก้า
อืม
ใน ในความของคุณคุณพ่อ ยิ่งหาลอตเตอรี่ว่ามันมันเกลี้ยงแผงหมดแล้ว
โอ
อ่า
้
อืม อืม
เอาตัวนี้ละเอาตัวความฝันละพี่น้อง
ครับผม
อืม
โอ้เม็ดเดียวนี่นะ
โอ้ลง โอ้
อืม
ตลาดลุกขึ้นก็สิง่ายหลัง
อืม เอาสรุปความฝัน
ครับผม
โค้งสุดท้ายของพ่อดับเซียนระยองเด้อพี่น้องเด้อ
อืม ครับอืม
อ่าเลขมักสุด
อืม
ๆเจ็ดเก้าเจ็ดเจ็ด
อยู่ในซองก็ซื้อเบิดทุกตัวแหละพี่น้องบ่ซื้อบ่ได้เพราะว่า
อืม
อืม
รับปากเพิ่นได้เด้
โอ้ครับผม
อ่า เพิ่นอุตส่าห์ ให้มาเนาะพ่อเนาะ
แม่นกันสิ กันสิสิซื้อตัวเดียวเพิ่นให้มา เลขมันมีจักตัวล่ะ
อืม
ก็มีอยู่เจ็ดเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดเจ็ดเจ็ดเก้าเจ็ดแปดแค่นั้นอืม
อืม ครับผม
ครับผมอืม
อาครู
อืมตัวละ
อ่า
เรียนเรียนตัวทิมทิมทิมไว้ตัวละสี่แสนบาทก็แค่นั้นไปครับ
โอ
อืม
อยากได้
้
โอ้
โหสี่แสนเลยเจ้
โอ้
อืม
ตัวนี้สี่แสนบาท
โอ้ยว่าเรื่องเลขมันออก
อืม
ออกสูงเองดีแล้ว
ป้าตัว ครับ
อืม
อื
อืม
คืออยู่ภาษีคืออยู่ดอกพี่น้องคืออยู่เลยเพราะว่า
อ่า
เพราะว่าฝันฝันบางอันมันสุยได้พี่น้อง
อ่ะครับผม
สุยนี้นะ
อ่า
อืม
อ
สุยเพืราะว่า
ม
อ่าพอพอพอ พอยายจันเรายิ้มนะ
อืม
โอ้
อืม
เรายิ้มเราเรายิ้มซื่อๆแต่ว่าเรา
ครับผม
อื
บ่เว้าเรายิ้มแต่ว่า
ม
เออ
พอเซ่เราเราบอก
อืม
อืมครับ
เอาพี่น้องเนาะ
พ่อใหญ่จันยิ้มพ่อใหญ่เซ่เป็นผู้บอก
อืม
งาน
อ่างวดนี้พ่อใหญ่ จันบอกพ่อใหญ่เซ่เป็นผู้ฟังบอกพ่อ
พ่อยายซี่ก็สิบอกพ่อยายงานพ่อยายจันบ่ให้บอก
โอ
โอ้้
อืม
พ่อยบอกเจ้าบ่ต้องบอก
อืม
ปฏิเว้ากะลาดเว้าความเหมือนกับมัน ยายมีเนาะ
อืม
โอ้เว่าความกันครับแม่นยายมี่เลย
อ
เมื่อพร้อืมกันเลยเ
ม
คำเดียวกันเลยเดียว
จ็ดแปดเลยเจ็ดแปดโคโลเลย
โอ
โอ้
้
อ่า
ครับ
ถามหลวงกับ
สกสกครับผม
กุมารคอย
อืม
ลงจากหน้ารถมา
นะ
ว่าให้ เบิ่นเนาะ
เออ โอ้
อืม
มันก็เลขหางเดียวเลยพี่น้องเจ็ดแปดกุมารคอยเจ็ดแปดเด้อ
ครับ อืม ครับผม
อืมครับผม นะพี่น้องเนาะแคปหน้าจอครับผมเนาะ
อยู่ได้อยู่หรอกพี่น้องบ้านได้อันเลขหางนี่บ้านได้อัน
สรุปโค้งสุดท้ายเซียนระยองครับผม
ครับ